สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟีฟ่าท้าเกรียนนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับผม อะไรนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ปรางเองนะคะ วันนี้Martial Sword ตำนานรักนิรันดร์เกมแนว MMO แห่งเทพเซียน เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะวันนี้
พร้อมแล้วครับผม ก็แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะตามที่น้องปรางนะครับผมสุดจะน่ารักของเรานะครับผมได้บอกเอาไว้นะวันนี้เราจะมาพบกับเกม Martial Sword นะครับผมตำนานรักนิรันดร์นะครับผมสำหรับผมกับน้องเขานะครับ ไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวเมียด่าเดี๋ยวเมียฆ่าเอาเป็นว่าเฉพาะในเกมนี้ก็พอนะครับผมโอ้โหเข้ามาดูในตัวเกมกันนะผมแค่หน้าจอเมนูก็สุดยอดแล้วนะครับแค่เฉพาะหน้าจอโหลดนี่ถ้าอยากจะให้10เต็ม10แล้วนะครับผมสัมผัสได้ถึงความน่ารักที่เปี่ยมล้นออกมานะครับผมทะลุกลางใจกลางจอนะฮะสำหรับใครนะครับผมที่ไม่รู้นะว่า Martial Sword นะผมเป็นเกมอะไรนะครับผม Martial Sword นะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับผมแนวเทพเซียนนะฮะที่มี gameplay สุดหลากหลายสำหรับเกมนี้นะฮะผมคุณจะพบกับการต่อสู้นะฮะที่ลื่นไหลนะครับผม action ที่รวดเร็วนะครับผมมีกราฟิกที่สวยงามแล้วคุณสามารถท่องมาในยุทธจักรนะครับผมได้แบบอิสระนะครับผมตามสไตล์ MMORPG ครับและสำหรับใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะผมก็มีสิทธิ์นะครับผมที่จะได้ลุ้นรับของรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch นะครับผม Apple AirPods นะครับผมหรือว่า Apple Watch นะฮะแล้วก็ยังมีไอเทมในเกมนะครับผมอีกมากมายก่ายกองนะครับผมไม่อยากพลาดของรางวัลนะครับผมอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้นะครับผมที่ลิงก์ที่ช่อง description นะครับผมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันที่ App Store แล้วก็ Play Store กันได้เลยนะครับผม และสำหรับคลาสนะครับผมภายในเกมนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด4คลาสนะครับผมแล้วก็แบ่งแยกย่อยออกมาได้หลายสายนะครับผมจะมีหลิงเซียวนะครับผมโจมตีภายนอกนะครับผมระยะใกล้นี่ครับผม damage โดยเฉพาะทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็มีนะครับผมชงโหลนะครับผมก็เป็น support นะครับผมที่น่ารักนะครับผมดูเลยฮะ น่ารักจริงนะครับผมตัวนี้เราเท่ด้วยนะดาบสวรรค์นะครับผมอันนี้ก็ระยะใกล้ damage หนักๆเลยนะฮะ เย็ดเข้ตัวนี้เท่จริงนะครับผมชิงเฉิงนะครับผมอันนี้ก็ระยะไกล damage เหมือนกันนะครับผม มีกระบี่แถมโลยต่างหากนะครับผมมีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับผมให้ได้เลือกนะฮะมีทั้งหมด4คลาสนะครับผมแล้วก็ยังแบ่งได้อีกหลายสายเยอะแยะมากมายเลยนะฮะว่าแล้วก็เข้ามาสู่ตัวเกมกันเลยดีกว่านะฮะ นี่แล้วนะครับผม Martial Sword นะครับผมก็เป็น MMORPG นะผมก็ดูจากกราฟิกแล้วก็เน้นอลังการนะครับผมมีกราฟิกสไตล์จีนนะฮะออกแนวจอมยุทธนะครับผมกำลังภายในนะฮะผมชอบมากเลยคืออะไรรู้ว่ามีวิชาตัวเบาด้วย นี่วิชาตัวเบานะครับผมมีกระโดดนะครับผมโอ้วิชาตัวเบานะครับเท่เห็นอลังการแบบนี้นะผมไม่ต้องตกใจนะอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับผม ตัวมันก็จะออกจะเท่จะหล่อกว่าชาวบ้านนิดหนึ่งโอ้โหดูนี่ครับผมนี่ฮะผมไม่เคยเห็นจอมยุทธคนไหนที่มันจะดูหล่อเท่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะผมมีสัตว์เลี้ยงแบบ SSR ด้วยนะ ว่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมว่าระบบการต่อสู้นะผมจะอลังการขนาดไหนนะฮะมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปที่ dungeon ฝึกฝนกันก่อนนะครับผม เพราะว่า dungeon ฝึกฝนเนี่ยมันก็จะมี monster เยอะแยะนะครับผมให้เราได้ test นะฮะว่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปโชว์ความอลังการก่อนเลยดีกว่าของ skill ของเรานะครับโอ้โหดูสัตว์ขี่ของผมครับ เย็ดเข้ดูอย่างโหดเลยครับไปดูกันหน่อยว่าโลกแห่งเทพเซียนมันจะดูเดือดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลกันนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็กดให้มันวิ่งเองนะครับผมโอเคศัตรูน่าจะอยู่ข้างหน้าเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเก็บเลเวลกันหน่อยทหารมือฉกาจโอ้โหนี่เราเปิดด้วยม้าก่อนเลยทหารมือฉกาจแต่ว่าเราฉกาจกว่าว่าแต่ทำไมทหารมันตัวเล็กจังวะ ทหารไม่ได้กินข้าวแล้วแบบนี้มึงต้องเอาหอกไปแดก จัดไป skill ม้าอีกสักทีหนึ่งหรือว่าใครอยากจะ auto ก็สามารถกด auto ได้เลยนะครับผม เมื่อกี้ผมกดมือนะครับผมมาดู auto ดีกว่า นี่ครับผมโอ้โหรู้สึกว่า auto มันจะพิ้วกับผมเยอะเลย <laughs> พิ้วกับผมเยอะ ไอ้มือฉกาจมึงตายซะนะครับผมอันนี้เราก็สามารถมากดนะครับผม quest นะครับผมอันนี้เราก็จะเป็น quest แบบว่ารายวันที่ว่าล่า monster กี่ตัวกี่ตัวก็ว่าไปนะแล้วเราก็สามารถกด auto มาเพื่อให้มันเก็บเลเวลนะครับผมในระหว่างที่เราไม่อยู่ได้ด้วยนะฮะอันนี้เราก็ลองว่าปล่อยให้มันทำ quest ไปนะครับผมมันก็จะเก็บไอ item เองต่อสู้เองปล่อย skill เองนะครับผมแล้วเราก็ไม่ลงมานั่งหลักคนละแข่งเก็บเลเวลเองไงเพราะเกมมันมี content เยอะแยะมากมายนะครับผมแน่นอนนะครับผมเกม MMORPG นะครับผมก็ต้องมีการเก็บเลเวลเป็นหลักนะครับผมและนี่ก็คือธีมจอมยุทธนะครับผมมันก็ต้องมีระบบพลักนะครับผมที่ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมตั้งพลักนะครับผมแล้วก็มาอยู่พลักเดียวกันนะครับผมแล้วก็มีระบบต่อสู้แบบ PVP นะครับผม guild war แบบข้ามเซิร์ฟก็มีและเกมนี้นะครับผมระบบโซเชียลนะฮะก็โดดเด่นกว่าเกมอื่นๆนะครับผมเพราะนอกเหนือจากการมีเพื่อนแล้วเนี่ยยังมีระบบศิษย์อาจารย์นะครับผมมีระบบแต่งงานนะครับผมมีระบบคู่อาฆาตด้วยนะฮะระบบศิษย์อาจารย์นะครับผมเราก็สามารถนะครับผมเลือกที่จะเป็นอาจารย์ก็ได้หรือเราจะเป็นขอเป็นลูกศิษย์ของคนอื่นก็ได้นะครับผมเพื่อเก็บเลเวลด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีฝึกด้วยกันนะฮะหรือว่าจะเป็นระบบแต่งงานนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมแล้วมีปิ๊งปังนะครับผมก็สามารถจัดงานแต่งงานได้ในเกมนะครับผมแบบว่าจัดงานแต่งงานแบบงานแต่งงานคึกครื้นได้เลยนะฮะส่วนระบบคู่อาฆาตนะครับผมแน่นอนนะครับผมตามแนวจอมยุทธเลยนะครับผมหมั่นไส้ใครนะฮะมึงเป็นคู่อาฆาตกับกูเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับผมมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงในเกมนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยทีเดียวนะฮะยกตัวอย่างเลยนี่นะครับผมก็เป็นสัตว์ขี่ของผมนะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยนะพอลงจากสัตว์ขี่นะครับผม แล้วเราก็ยังมีสัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับผมมีหลายตัวนะครับผมนี่ครับผมมีเดชมังกรด้วยซึ่งสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะผมก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันมากมายนะผมดูอย่างอันนี้นะผมก็จะเป็นราชาวานอนหิมะนะฮะอย่างราชาวานอนหิมะนะครับผมก็จะเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยครับผมเพิ่ม HP นะครับผมแล้วก็มีเพิ่ม damage critical นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นเป็นภูตจันทรานะครับผมนี่ก็เพิ่มคล้ายๆกันนะครับผมภูตจันทราเดี๋ยวมาดูภูตจันทราโอ้ ภูตจันทราที่สวยจริงครับ น่ารักจริงครับภูตจันทราน่ารักจริงครับไหนลองมาดูเดชมังกรสิ เดชมังกรโอ้โห เดชมังกรไม่มังกรธรรมดามังกรไฟด้วยนะครับผมโอ้เท่อยู่เท่อยู่ครับแต่มันตัวมันนิดเดียวนะมันลูกมังกรหรือเปล่าเนี่ยก็ถ้าตัวใหญ่มันก็เต็มจอสิวะ <laughs> เนี่ยมาดูซุนหงอคง ซุนหงอคงเย็ดเคซุนหงอคงครับผมระดับ SSR เลยนะเนี่ยเท่ครับผมและก็แน่นอนนะครับผมสัตว์เลี้ยงนะมันก็จะได้มาด้วยการอัญเชิญนะครับผมนี่เลยนะครับผมมาจับธรรมดากับจับชั้นสูงเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับฮ่องเต้ปุ้ยนะฮะไม่มีวันพลาดอย่างแน่นอนเราไปดูตัวอย่างก่อนดีกว่านะผมว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะนี่ครับผมระดับ SSR นะครับผม โอ้แต่ละตัวค่อนข้างอลังการเลยทีเดียวมันมีตัวที่ไม่มีด้วยจิ้งจอกเก้าหางคู่เด็กอวยพรโอ้ดอกข้อคาชิวเลยครับนี่ผู้จันทานี่เรามีแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นระดับ SSR นะครับผมส่วนระดับ SR เนี่ยก็ไม่ก็เท่นะเนี่ย เท่ไม่แพ้กันเลยนะครับผมโอ้โหระดับ SR อันนี้ก็ระดับ R นะครับผมหรือว่าระดับเกลือนั่นเองนะผมระดับ N นี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับน้องเหน่งครับผม <laughs> โอเคเราจะมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการอัญเชิญนะครับผมมาลองเทสกันหน่อย10 ครั้ง ได้ R อ๋อ SR มานะครับผมพญาขานนะฮะ แมวดำอุ้ยน่ารักดีเนี่ยถ้าไปเล่นไปโอนแล้วได้มา1 SR นะครับผมโอเคมาลองอีกสัก10 ครั้งแล้วกันไปเจ้าหญิงเงือก โอ้ยปีศาจเกือบผมเห็นความเท่ผมนึกว่าระดับ SSR แล้วเนี่ย SR ก็ถือว่าเท่นะครับอลังการนี่ถือว่า SR อก2เลยนะ ปีศาจวัวมาอีกแล้วนะครับผม หลายวัว มหาสมบัติโอ้แพนด้านะครับผมกระทิงถึก มันออกแต่ SR นะผม SSR ยังไม่ออกนะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าเกลือแล้วเนี่ยว่ามันจะไม่ได้นะผมเกมนี้เนี่ยมันมีระบบการันตีนะครับผมเนี่ยคือการันตีนะครับผมสามารถเลือกได้เลยนะครับเป็น SSR นะครับผมที่เราอยากได้นะฮะเดี๋ยวเราจะอีกสักหน่อยหนึ่งละกัน อยากโอ้โอ้โอ้นี่ไงมาแล้วหนูน่ารักนะครับผม5 ดาวแรกของเรานะครับผม โอ้โหนึกว่าจะไม่มานะครับผมหนูน่ารักครับผม แล้วนี่นะครับผมเราก็สามารถเอาแต้มนะครับผมมาแลกตัวที่เราอยากได้เพิ่มมาได้นะอย่างเทพไฟนะครับผมอ๋อ เอ้ยอย่างที่นะครับผม10 multi ได้1การันตีถือว่าโอเคมากเลยนะฮะเอาละครับผมก็ถือว่าเป็นการ preview คร่าวๆนะครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้นะผมกำลังเล่นเซิร์ฟ test นะฮะตัวเกมนะผมเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับผมมีแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับผมที่อยากจะได้ของรางวัลหรืออยากจะเล่นเกมนี้มาเจอกับผมนะฮะแล้วก็น้องปลางนะครับผมมาผจญภัยกันในโลกแห่งเทพเซียนนะครับผมแล้วการลงทะเบียนล่วงหน้าได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายด้วยนะ ก็สามารถกดเข้าไปนะครับผมดาวน์โหลดกันที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมที่ช่อง description ได้เลยนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าเกรียนตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ
พาเพื่อนพ้องมาร่วมการผจญภัยนี้กันเถอะ